ชมกินอะไร ชมจ๋า หนูจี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 ของแม่กินอะไรลูก กินเม็ดแตงโม ชมชมกินเม็ดแตงโมด้วย ชม ชมพู แม่เรียกไม่เคยได้ยินเลยใช่ไหม ฮะ ทำพุงโตอยู่นั่น พยาธิเยอะเปล่าอยู่ในท้องอ่ะ